สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอนำเสนอ การใช้งานโปรแกรม Ceres ในการแฮ็ก Food กับ Gold ในเกม Dragon City นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องทำการลงตัวโปรแกรม Ceres ก่อนนะครับผม เมื่อเรามีโปรแกรมแล้วปุ๊บเราก็กดรันขึ้นมาเลยครับ ตัวของผมนี้จะใช้เป็นเวอร์ชัน 3.6.5 นะครับผม ซึ่งใครใช้เวอร์ชัน 7 อยู่ก็ใช้ได้ครับผม พอได้หน้าต่างขึ้นมาแล้วก็รอตรงนี้สักครู่ แล้วเราก็ มา ทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับเกมของเรานะครับ เพื่อให้ Image มันมีการเปลี่ยนแปลง Image ก็คือ กราฟิกภาพนะครับผมในเกมครับผม ก็ คือภาพนะเราก็ได้มาแล้วนะครับผม คือได้ตัวนี้ครับ เราจะทำการแฮ็กเกี่ยวกับตรงนี้กัน ส่วนเราจะทำการแฮ็กฟู้ดกับอาหารนั้น จากวิธีที่ผมได้ศึกษามา ก็เราก็จำเป็นต้องมีการให้เพื่อน ส่ง กล่องสุ่มไข่มาให้นะครับ หรือ Mystery Egg นะครับผม เราก็กด Accept Egg กดรับ อันนี้คือเราได้ฟู้ดนะครับผม แล้วเราก็มาดูตรงนี้ครับ ที่เครื่องหมายบวก จะเห็นได้ว่ามันขึ้น Dragon City แล้วก็ Wave แล้วก็มี SRV คือตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจ เรามาดูตรง FFB นะครับผม เรากดเครื่องหมายบวกครับ ซึ่งมันก็ขยายมาให้เรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่ามีคำว่า accept นะครับผม เราก็ทำการคลิกขวาตรงนี้ครับ accept แล้วเลือกตัวนี้นะครับผม replace advanced แล้วค่าตรงนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรลงไปนะครับ ตอนนี้ผมขอใส่ไปสัก 100,000 ครับผม แล้วตัวข้างล่างผมขอใส่สัก 100 นะครับ แล้วผมก็กดโอเคไป ซึ่งมันก็จะขึ้นมาให้แล้วนะครับ นี่เป็นตัวที่เราแฮกมาจาก ตัว นี้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งที ก็ดูว่ามันมีการเคลื่อนไหวอะไรไหม ซึ่งเราจะดูตรงที่นี่แหละครับ ตัวหนังสือ หนาทึบตรงนี้นะครับ request ที่เราทำให้ตรงนี้นะครับ จาก 500 เนี่ย ให้มันไปถึง 100,000 ครับผม รอไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะโหลดเสร็จ ขั้นตอนการรอนะครับ ผมขอแนะนำว่า อย่าทำอะไรกับ หน้า Facebook ตัวนี้เด็ดขาดนะครับผม ถ้าจะเล่นเฟซหรือว่าจะทำอะไรก็ ให้เปิดอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมานะครับผม ใน Windows ในตัวเบราว์เซอร์นะครับ เพื่อที่จะคงสภาพเดิมไว้ ไม่ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงครับ ถ้าเกิด ตัวเกมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในระหว่างที่โปรแกรมกำลังทำงานอยู่ ซึ่งโปรแกรมมันจะทำงานไปเรื่อยๆครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามันถ้าโปรแกรมมันทำงานเสร็จแล้วเรามากด refresh หน้าเนี่ย มันจะได้หรือเปล่า ผมก็ไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ ผมก็ขอแนะนำว่าอย่าทำอะไรกับมัน คุณก็ปล่อยให้มันโหลด คุณก็ พับ ซ่อนหน้าจอลงมาที่แท็บ บาร์นะครับ แล้วเราก็มานั่งดูมัน ในระหว่างที่เรานั่งดูเราไม่ควรที่จะ เปิดโปรแกรมขึ้นมามากมายนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวโปรแกรมมันช้าครับ เสียเวลาในการ โหลด ครับผม ซึ่งถ้าใครมีเครื่องสเปคสูงๆหน่อย มันก็อาจจะ สามารถทำได้นะครับ สามารถเปิดโปรแกรมอื่นขึ้นมาเล่นได้ครับ นอกเหนือจากนี้ ซึ่งนี่ผมก็ ขอคุยแชท Facebook แล้วกันผ่านแอป Facebook Messenger นะครับ ในระหว่างรอ เอานะครับ <coughs> เนื่องจากเมื่อกี้ที่ผมตั้งไว้เยอะเกินไปนะครับ ผมตั้งไว้ที่ 200,000 นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ มันก็กำลังดำเนินการไปอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามัน ทำอยู่หรือว่า มันก็กำลังขยับอยู่นะครับ แต่ว่าพอดีมันเมื่อกี้มันขึ้นมาบอกว่า error นะครับผมเกี่ยวกับ Memory ครับผม ซึ่งผมต้องบอกได้เลยว่า ถ้าคุณตั้งไว้เยอะมากเกินไปนะครับ Memory มันจะ error นะครับผม ซึ่งคุณก็ต้อง ไม่ควรตั้งเกิน 100,000 นะครับผม ผมคิดว่างั้นนะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีแบบ ถาวรก็คือนะครับผม คือแบบ ไม่ใช่แบบ ตัวทดสอบนะครับ ถ้าตัวทดสอบนี้มันจะมีระยะเวลาในการทำงานอยู่ที่ 30 นาทีครับ แต่ถ้า คุณใช้ ตัวแบบตัวเต็มนะครับผม ไม่ใช่ตัวทดสอบปุ๊บคุณก็ใช้ได้ไม่จำกัดครับ คุณก็อย่าคิดว่า มัน จะไม่ error นะครับผม ก็ต้องระวังด้วยนะครับในข้อนี้ครับ แต่ว่านี่มันก็ยังขยับอยู่นะครับ ผมก็จะขอนั่ง รอดูต่อไปจนกว่ามันจะครบ 200,000 ครับผม ก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับผม เอาละครับ หลังจากที่ผมนั่งรอมาตั้งนานนะ โปรแกรมมันก็เกิดการ error ซะงั้น มันก็เลยขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผม ผมก็จะกดโอเคไป พอผมกดโอเคแล้วนะครับ ผมก็จะมาดูว่ามันจะทำงานเหมือนตอนแรกหรือเปล่า คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ มันไม่ขยับแล้ว ผมจะลองกดตัวนี้ดู เอาละครับ จากตรงนี้นะครับ incomplete เนี่ย มันเป็น0อยู่นะครับ มันก็ขึ้นมาเป็นเลข3ครับผม ก็ต้องนั่งรอดูกันก่อนนะครับ ก็แสดงว่าโปรแกรมมันยังทำงานอยู่นะครับนี่ หลังจากนี้แล้วผมจะขอลอง กด refresh เกมนะครับ ว่า ผลไม้ผมมีอยู่ 8,000 กับเงินอีก 188K เนี่ย มันจะเพิ่มหรือว่ามันจะคง ค่าเท่าเดิมนะครับ ถ้ามันยังเหมือนเดิมก็แสดงว่า จากการ error เมื่อกี้นี้มันทำให้โปรแกรมมันไม่ทำงานนะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่าไม่ควรใส่ตัวเลขเยอะครับ โอ้โห โครมถึงกับช้าไปเลยนะครับ เครื่องผมเป็นไรไม่รู้นะครับเนี่ย โอเคครับ ตกลงว่ามัน error นะครับผม มันไม่ได้นะครับ มันขึ้นตรงนี้มานะครับ หรือว่าอาจจะได้ ผมก็ไม่รู้ ก็ต้องมารอดู อาการกันอีกทีหนึ่ง เอาแล้วนะครับ แล้วมันก็ ขึ้นมาแล้วครับผม ซึ่งผมตอนแรกผมมีเงินอยู่ 188K นะครับผม แล้วก็ มีผลไม้อยู่ 18K นะครับ ตอนนี้ กลายเป็นว่าผมมีเงินอยู่บวก 7M นะครับ กับ ผลไม้ก็มีอยู่ 3M นะครับผม ซึ่งก็เป็นนั้นว่า วิธีการได้ผลนะครับ ถ้ามันขึ้น Error คุณก็กดโอเคไปนะครับผม แล้วถ้า ตัวเลขมันยังมีการขยับอยู่ หรือมันไม่ค้าง มันยังทำการเปลี่ยนแปลงอยู่ คุณก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ คุณก็มากด refresh หน้าเพจไปเลย หรือคุณจะปล่อยให้มัน รันต่อไปเรื่อยๆ จนครบค่าที่กำหนดนะครับ แต่ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่ามันคงไม่ทำงานแล้วหรอกครับ เพราะว่า ผมกด refresh หน้าไป มันก็จะเหมือนกับหยุดการทำงานแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็คิดว่าวิดีโอที่ผมทำขึ้นมานี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะครับผม ซึ่งผมนั่งรอนานมากเป็นชั่วโมงนะครับ แต่ผมถ่ายคลิปมาแค่ 10 กว่านาทีนะครับผม ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ สำหรับใครที่ยังใช้ไม่เป็น หรือใครที่ใช้เป็นก็ช่วยๆแชร์ไปในกลุ่มด้วยนะครับผม